เกษตรร่วมกับ DEPA จัดอบรมสอนนักบินโดรนเพื่อการเกษตรแบบมืออาชีพ ในวันนี้ที่จังหวัดนนทบุรี โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล และสำนักงานเกษตรอำเภอบางใหญ่ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การสอนนักบินโดรนเพื่อการเกษตรแบบมืออาชีพ โดยนางธมลทัศน์ ทัพพระจันทร์ เกษตรจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดการอบรม และดร.อภิชาติบุตร รอดยัง รักษาการผู้จัดการสาขาภาคกลางตอนกลาง สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เข้าร่วมพบปะเกษตรกร สำหรับวัตถุประสงค์การอบรมเพื่อถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอบางใหญ่จำนวน ยี่สิบ รายค่ะ เพื่อให้สามารถใช้งานโดรนได้อย่างถูกวิธี ส่งเสริมให้เกษตรกร องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และบุคลากรที่มีทักษะดิจิทัล หรือเปลี่ยนผ่านสู่การเกษตรแบบดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตรอีกค่ะ โดรนเพื่อการเกษตรถูกนำมาใช้ในภาคการเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุนการผลิตประหยัดเวลา แรงงาน โดยสามารถพ่นยาและปุ๋ย การรดน้ำ การให้ฮอร์โมน การถ่ายภาพ วิเคราะห์ และตรวจโรคพืช และควบคุมคุณภาพการผลิตได้อย่างแม่นยำ สามารถทำงานโดยขึ้นบินครั้งหนึ่งได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ไร่ต่อชั่วโมงค่ะ นับเป็นหนึ่งเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทต่อรูปแบบการทำธุรกิจเชิงพาณิชย์ ทำให้โดรนเพื่อการเกษตรเข้ามามีบทบาทในลักษณะของการทำการเกษตรแบบแม่นยำมากขึ้น สำหรับโครงการโดรนเกษตรวิถีใหม่ภายใต้โครงการพัฒนาจังหวัดนนทบุรีสู่เมืองอัจฉริยะ ถือเป็นหนึ่งในเจ็ดโครงการของจังหวัดนนทบุรีที่ได้รับงบประมาณสนับสนุน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อยสิบ บาท จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล และในวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีสำหรับเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลบ้านใหม่ที่เข้ารับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ และผ่านการอบรมแบบเข้มข้น จะได้นำความรู้ไปใช้บินโดรนจริงในการทำเกษตรค่ะ โครงการโดรนเกษตรวิถีใหม่คือ โครงการที่สนับสนุนการนำโดรนมาเป็นทางเลือกสำหรับเป็นเครื่องมือช่วยเหลือเกษตรกรในการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูก ลดต้นทุนการผลิต ประหยัดเวลา และลดการใช้แรงงานคน ซึ่งตอบโจทย์ส่งเสริมสนับสนุนการปรับเปลี่ยนสู่เกษตรสมัยใหม่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เพิ่มประสิทธิภาพในการเพาะปลูกได้อย่างน้อย ร้อยละ เจ็ด คิดเป็นมูลค่าประมาณ ห้าแสน บาทต่อปี ลดต้นทุนการเพาะปลูก ลงได้ร้อยละ สามสิบ คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่ง ล้านบาทต่อปีค่ะ นิวส์ ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน